สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาให้ความรู้อีกแล้วครับทุกคน เอ่อก็มีเคสหนึ่งครับผมมีเคสหนึ่งที่คุณลูกค้าเข้ามาปรึกษานะครับไปตัดแว่น อ่า progressive ที่อื่นนะครับก็พอดีเดินมาเจอร้านเรานะครับเดินมาเจอร้านผมที่โลตัสหลักสี่วงเวียนบางเขนนะครับก็ได้เข้ามาสอบถามเนาะ เข้ามาสอบถามปัญหาการใช้งานที่แว่นเดิมที่เขาตัดมาจากร้านนั้นเนี่ย อ่ามันใช้คอมพิวเตอร์ระยะระยะคอมพิวเตอร์ระยะระดับสายตาเนี่ยไม่ค่อยชัดนะครับไม่ค่อยชัดซึ่ง เอ่อมันก็มีปัญหาต่อการใช้งานมีปัญหาต่อการทำงานนั่นเองนะฮะทุกคน ก็วันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟัง เคสนี้เนี่ยผมแก้ปัญหาให้แล้วนะครับก็คือโดยการ เอ่อ เปลี่ยนเลนส์ใหม่ก็คือตัดเลนส์ใหม่ที่นี่นั่นเองนะครับตัดเลนส์ใหม่ที่ตัดแว่นใหม่ที่นี่นั่นเองก็คือเขาก็มานั่งเล่าให้ฟังนั่งเล่าให้ฟังปัญหาของเขาที่เขาเจอมาเนี่ยมันทำงานเป็นแบบนี้แบบนี้นะผมก็เลยอ๋อ รู้แล้วต้องทำไงนะฮะก็เอาแว่นของลูกค้ามาตรวจสอบ เอาแว่นของลูกค้ามาเช็คดูว่าลูกค้าใช้เลนส์ ยี่ห้ออะไรโครงสร้างอะไรนะฮะก็มาเช็คดูให้นะครับปรากฏว่า แว่นที่ลูกค้าใช้อยู่เนี่ยเป็นระยะ corridor สิบสี่นะครับเป็นระยะ corridor สิบสี่หมายถึงระยะตั้งแต่ fitting high มองไกลมาถึงอ่านหนังสือเนี่ย ฮะมันมันเหลือบตาระยะเหลือบตาเนี่ย ระยะ corridor เขาเรียกระยะ corridor สิบสี่นะครับซึ่งต้องเหลือบตาต่ำกว่ากว่าปกติ ต้องเหลือบตาต่ำกว่าปกติถึงจะเจออ่านหนังสือนะฮะ พอลูกค้ามาใช้งานระยะระยะระดับสายตาเนี่ยจริงๆจะต้องเงยหน้าขึ้นนิดนึงทุกคน จะต้องเงยหน้าขึ้นนิดนึง แล้วก็จะเจอ ระยะใกล้โฟกัสระยะใกล้ระยะคอม พี ซี นั่นเอง นะแต่จริงๆเนี่ยเลนส์ตัวนี้เนี่ย progressive เนี่ยระยะกลางมันจะไม่ค่อยดีก็คือระยะระยะคอมพิวเตอร์ พี ซี เนี่ยมันจะไม่ค่อย cover เท่าไหร่ นะจริงๆแล้วจะต้องเป็น ถ้าเราถ้าเราจ่าย corridor สิบเอ็ดเนี่ยทุกคน ถ้าเราจ่าย corridor สิบเอ็ดเนี่ยมันจะได้มันมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ว่ามันจะดีดีกว่าระยะ corridor สิบสี่ซึ่งการเหลือบตาต่ำลงมานิดเดียวก็เจออ่านหนังสือแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราเงยหน้าจะจะจะใช้งานระยะคอม พี ซี เนี่ย มันก็ยังพอได้นะทุกคนมันจะดีกว่าระยะ corridor สิบสี่นั่นเองนะอันนี้ก็เลยเป็นที่มา อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า เอาแว่นลูกค้ามาเช็คปรากฏว่า ช่างร้านนั้นเนี่ยเขาจ่ายระยะ corridor สิบสี่ corridor สิบสี่ไม่ใช่ว่าจะมีข้อเสียซะทีเดียวทุกคน มันจะมีข้อดีเหมือนกันก็คือเวลาเราใส่มองไกลเนี่ยเดิน เวลาใส่มองไกลใส่ขับรถใส่เดินใส่อะไรเงี้ยมันจะดีเพราะมองไกลมันกว้างเนาะ มองไกลมันกว้างเหลือบตาลงมาเนี่ยก็จะไม่งงเหลือบตาเหลือบตาทำมุมสักสี่ห้าองศาจากตัวจากเงาตัวเราเนี่ยมันไม่งงนะทุกคน นะฮะมันเดดีสำหรับเดินแต่มันจะไม่ cover ไม่ดีสำหรับ ทำงานระยะใกล้ แล้วก็ใช้คอมบ้างเนี่ยมันมันไม่ดีนั่นเองก็คือผมก็เลยเอามาเช็คให้ดูว่าก็เลย แก้ปัญหาโดยการจะวัดสายตาให้ใหม่เพิ่มค่าสายตาแล้วก็มาประกอบ center เนี่ยสูงขึ้นระดับตาดำ ประมาณ หนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสองมิลแล้วก็จ่าย corridor สิบเอ็ดไปปรากฏว่าแก้ปัญหาได้นะผมอันนี้ก็ ฝากทุกคนนะครับผมถ้าจะไปตัด แว่นที่ร้านไหนหรือใกล้บ้านที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยว่าจะเอาไปใช้งานแบบไหน เอาไปใช้งานระยะ คอมพิวเตอร์ด้วย เอาไปใส่เดินด้วยขับรถด้วยเนี่ยก็ ฝาก ให้เขา ก็ก็มีข้อมูลก็จริงๆแล้วก็ต้องมีข้อมูลไปนะว่าที่ผมศึกษามาหรือว่าไปศึกษามาจากใน YouTube หรือเพื่อนที่ใส่เนี่ยก็ขอเป็นระยะ corridor อ่าสิบเอ็ดนะฮะหรือว่าเหลือบตาต่ำลงมานิดเดียวก็เจออ่านหนังสือนะประมาณนี้ทุกคนหรือว่าโทรมาสอบถามผมก็ได้เนาะ โทรมาสอบถามได้หมดเลยทุกคนนะฮะศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สอง ห้า แปด ศูนย์ สี่เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ที่อ่าเนี่ยด้านล่างนี้นะครับผมเนาะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ทุกคนไหนใครสายตาที่เป็นอ่ามองไกลบ้างครับผม มองไกลที่เป็นลบ นะมองไกลที่เป็นลบไม่เกินสองร้อยนะครับไม่ประมาณสองร้อยกว่าก็ได้นะครับมองไกลที่เป็นลบมองไกลที่เป็นสั้นเนี่ยต้องต้องใส่แว่นสมัยตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยนะทุกคน อ่ะทีนี้เมื่ออายุสี่สิบปีขึ้นไป อายุสี่ปีขึ้นไปเริ่มมีสายตายาว ขณะที่เราใส่แว่นเนี่ย ขณะที่เราใส่แว่นเนี่ยมองไกลเป็นสั้นนะอ่านหนังสือบางทีต้องยกแว่นขึ้นนะครับอายุสี่สิบปีขึ้นไปต้องยกแว่นขึ้นมันถึงจะชัดนะครับแต่นี้อายุ อายุอ่านี้ปัญหาที่มาเล่าให้ฟังนี่คือลูกค้าเขาอายุห้าสิบห้าแต่มองไกลสั้นสองร้อย มองไกลสั้นสองร้อยทุกคนอายุห้าสิบห้าเนี่ยค่าอ่านหนังสือธรรมดาคนปกติแล้วมันจะมีติดบวกอยู่สองร้อยห้าสิบ เนาะติดบวกอยู่สองร้อยห้าสิบนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่แว่นสั้นสองร้อยเนี่ย นะจะยกแว่นขึ้นปุ๊บ ไม่ชัดนะเวลาดูใกล้ไม่ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นจะจะต้องใส่แว่นอ่านหนังสือแยกต่างหากหรือตัดเป็น progressive ไป หรืออีกเคสหนึ่งก็คือตัดแว่นแยกก็คืออยู่จะมีค่าบวก ก็คือเคสนี้เนี่ยนะครับมองไกลเป็นสั้นสองร้อยอายุห้าสิบ ห้าสิบห้าเนี่ยนะครับ ยกแว่นขึ้นจะไม่ชัด เวลาดูใกล้เนี่ยจะไม่ชัดนะครับไม่ชัดเหมือนเดิมแล้วไม่ชัดเหมือนเมื่อก่อนนะครับ จะต้องตัดแว่นแยกมีค่าบวกอยู่ห้าสิบหรือบวกเจ็ดสิบห้า นะครับเนาะ จะต้องตัดแว่นแยกหรือไม่ก็ตัดแว่นเป็น progressive ไกลกับใกล้ในตัวเดียวกันเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้อายุสี่สิบสี่ สี่สิบห้าเนี่ย ยกแว่นขึ้นก็ยังชัดอยู่ ขณะดูใกล้นะครับ มองไกลเราก็ยังสั้นอยู่สองร้อยนั่นแหละทุกคนมองไกลยังสั้นอยู่สองร้อยไม่ได้หายไปไหนมองไกลสั้นไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่ เมื่ออ่านหนังสือยกแว่นขึ้นเมื่อก่อนนี้ชัด พอมาอายุห้าสิบห้า ยกแว่นขึ้นไม่ชัดแล้วจะต้องไกลกว่าปกติ เพราะฉะนั้นจะต้องตัดแว่นแยกนะหรือไม่ก็ตัดแว่นเป็น progressive นั่นเองอันนี้นี่คืออยากจะทำความเข้าใจ คุณผู้ชมนะครับที่ยังไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองสายตา ที่เป็นสั้นเนี่ยคิดว่าจะใส่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะไม่ใช่แล้วยกแว่นขึ้นก็ชัดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับทุกคน นะฮะก็นะครับโทรปรึกษาได้นะครับผมศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สอง ห้า แปด ศูนย์ สี่นะฮะทุกคน ก็จะประมาณนี้ครับผมก็พอดีพอดีเจอปัญหาอยู่สองเคสก็เลยโทรมาเล่าให้ฟังนะก็เลยอธิบายให้ฟังฮะ เมื่อไปถึงร้านเนี่ยอยากจะฝากนิดนึงเมื่อไปถึงร้านแว่นเนี่ย เราจะตัดแว่นไปใช้งานแบบไหนนะอธิบายให้ช่างฟังไม่ต้องรีบนะครับอธิบายให้ช่างฟังให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แว่นเก่าที่เราใส่อยู่เนี่ยเจอปัญหาแบบไหน เจอปัญหาแบบไหนสมมุติว่าอย่าง โปรเกรสซีฟที่ตัดมาจากร้านอื่นเนี่ยมองไกลชัดดีอ่านหนังสือต้องต่ำกว่าปกติเนี่ยคือแสดงว่าเขาประกอบ center ต่ำไปนะครับ ประกอบ center ต่ำไปแล้วก็ ใช้คอม พี ซี เนี่ยคอมคอมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยไม่ค่อยเคลียร์ ไม่ค่อยชัดต้องยกแว่นขึ้นนิดนึงถึงจะชัดนะฮะก็คือ ให้เขาปรับแว่นสูงขึ้นนิดนึง หรือประกอบแว่นคู่ต่อไปเนี่ยก็ประกอบ center สูงขึ้นนิดนึงอ่าประมาณนี้ก็ไปเล่าให้เขาฟังนิดนึงนะฮะว่า แว่นเก่าเจอปัญหาแบบไหน จากอยากได้แบบไหนให้ตรงต่อการใช้งานของตัวเองเนี่ยก็อธิบายให้ช่างฟังนะครับผมเนาะไม่ต้องรีบนะครับผมถ้าไปตัดแว่นที่ร้านนะไม่ต้องรีบนะ นะฮะมาตัดที่ร้านก็เหมือนกันทุกคนถ้าลูกค้ามาตัดที่ร้านผมก็เหมือนกันจะถามว่าเอาไปใช้งานแบบไหนแล้วแว่นเก่ามีปัญหาแบบไหนแบบไหน ต้องการอยากอยากอยากได้แบบไหนเอาไปใช้งานนะก็อธิบายบอกต่อกันนะครับ จะได้ทำความเข้าใจไม่ต้องเสียซ้ำเสียซ้อนนะไม่ต้องตัดแว่นเสียซ้ำเสียซ้อนเสียทีเดียวจบเลยนะโอเคประมาณนั้นนะทุกคน ครับผมมากครับผม